ทำไมคนโบราณห้ามไหว้พระตอนเที่ยง เพราะอะไร เคยได้ยินไหมครับว่า ห้ามไหว้พระตอนเที่ยง หลายคนเชื่อว่า เพราะเที่ยงวันคือเวลาที่แสงแรงสุด เป็นช่วงกึ่งกลางของชีวิต แต่รู้ไหมครับว่า ความเชื่อโบราณนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องเวลา แต่มันเกี่ยวกับจิตใจของคนไหว้ด้วย ในสมัยก่อน เขาเชื่อว่า เที่ยงวันคือช่วงที่พลังของโลกอยู่ตรงจุดสูงสุด พระอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นดิน เป็นเวลาที่แสงกับเงาไม่แยกจากกัน จึงถือเป็นจุดกึ่งของกรรม ใครไหว้พระตอนนั้น ถ้าใจไม่สงบหรือหวังสิ่งที่ไม่ดีคำอธิษฐานจะย้อนกลับมาหาตัว อีกอย่างหนึ่ง เที่ยงวัน คือเวลาฉันเพลของพระสงฆ์เป็นช่วงที่ท่านต้องพัก ฉันอาหาร และไม่รับของไหว้แล้ว เพราะฉะนั้นคนโบราณจึงสอนให้เว้นช่วงนี้ไว้ เพื่อไม่รบกวนเวลาสงบของพระ และให้จิตเราตั้งมั่นก่อนทำบุญ แต่จริงๆ แล้ว พระไม่ได้ห้ามว่า ไหว้พระตอนเที่ยงจะบาป ท่านแค่เตือนให้รู้ว่า ถ้าใจเราร้อนเหมือนแดดเที่ยงวัน ต่อให้กราบพระหมื่นองค์ศรัทธานั้นก็จะกลายเป็นแค่พิธีกรรมที่ว่างเปล่า ดังนั้น ถ้าอยากไหว้พระให้ได้บุญจริง ไม่ต้องรอเวลาเช้าหรือค่ำแค่เลือกเวลาที่ใจเราสงบที่สุด เพราะพระอยู่ในใจเราเสมอครับศรัทธาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา แต่อยู่ที่ใจของเราว่า พร้อมกราบด้วยความจริงใจหรือเปล่า